ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ตั้งใจชวนสร้างบุญ แต่ทำไมพากันตกนรก ความหวังดีโดยปราศจากปัญญานั้น มักมีผลกลายเป็นโทษได้ ทำไมจึงกล่าวเช่นนั้น ก็เพราะคนที่ยังขาดปัญญา แล้วถูกยัดเยียดความรู้ คำสอน หรือสิ่งที่ยังไม่ถูกที่ถูกเวลาสำหรับเขา แทนที่จะกลายเป็นผลดีกับเขา จะกลับกลายเป็นเรื่องร้ายได้ เขายังจับดาบไม่เป็น แต่ดันรีบพาไปออกรบ เท่ากับพาเขาไปตาย เขายังขาดความรู้ แต่รีบพาเขาเข้าสู่สนามสอบ เท่ากับพาเขาสอบตก เช่นเดียวกับเรื่องหลักธรรมคำสอนนั้น กับบางคนที่ยังขาดปัญญาอยู่มาก และจริตก็ยังไม่พร้อมเรื่องนี้ มีเพียงวิธีเดียวที่จะช่วยเหลือกันได้ก็คือ อุเบกขาธรรม หลวงปู่ดูพรหมปัญโย แห่งวัดสแก ท่านได้กล่าวสอนไว้ว่า การอยากชวนคนมาวัดมาปฏิบัติให้มากๆ โดยลืมดูพื้นฐานจิตใจของบุคคลที่กำลังจะชวนว่าเขามีความสนใจมากน้อยเพียงใด ให้ระวังให้ดีจะเป็นบาป เปรียบเสมือนกับการจุดไฟไว้ตรงกลางระหว่างคนสองคน ถ้าเราเอาธรรมะไปชวนเขา เขาไม่เห็นด้วย ปรามาสธรรมนี้ ซึ่งเป็นธรรมของพระพุทธเจ้า ก็เท่ากับเราเป็นคนก่อแล้ว เขาเป็นคนจุดไฟ บาปทั้งคู่ เรียกว่าเมตตาพาตกเหว หลวงปู่ได้ยกอุทาหรณ์สอนต่อว่า เหมือนกับมีคนหนึ่งตกอยู่ในเหวลึก ผู้ที่จะช่วยคนที่หนึ่งมีเมตตาจะช่วย เอาเชือกดึงขึ้นจากเหว ดึงไม่ไหวจึงตกลงไปในเหวเหมือนกัน คนที่สองมีกรุณาช่วยดึงอีก ก็ตกลงเหวอีก คนที่สามมีมุทิตาช่วยดึงอีกก็พลาดตกเหวอีกเช่นกัน คนที่สี่สุดท้ายเป็นผู้ที่มีอุเบกขาธรรม เห็นว่าเหวนี้ลึกเกินกว่ากำลังของตนที่จะช่วย ก็มิได้ทำประการใดๆทั้งสิ้น ที่จิตใจก็มีเมตตาธรรมที่จะช่วยเหลืออยู่ คนสุดท้ายนี้จึงรอดชีวิตจากการตกเหว เพราะอุเบกขาธรรมนี้แล การชวนใครเข้าสู่กระแสบุญหรือชวนทำบุญนั้นก่อนอื่นต้องสำรวจจิตใจความคิดทัศนคติของคนคนนั้นก่อนหากใจของเขายังไม่พร้อมน้อมนำไปสู่ทางบุญก็ยังไม่ต้องรีบชวนหรือรีบดึงเข้ามาเพราะจะทำให้เสียเวลาทั้งสองฝ่ายที่สำคัญก็เพราะคนที่ยังขาดปัญญาอาจเผลอปรามาสทำได้ทำให้บาปหนักขึ้นไปอีก วิธีที่ดีก็คือ 1. ชวนแล้วยังไม่ไปให้วางเฉย 2. ปฏิบัติดีให้เห็นผล 3. เมื่อผลดีเกิดแก่เราแล้วให้ชวนอีก 4. ถ้ายังไม่ไปให้เปลี่ยนแปลงให้วางเฉย 5. ทำต่อไปเรื่อยๆ ทำตัวเราให้ดีพอเอง หากเรามองเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนแล้ว เขาอาจจะหันมาสนใจเอง 6. ถ้าเขาไม่สนใจเลยจริงๆ จงปล่อยให้เป็นเรื่องของบุคคล อย่าให้ความปรารถนาดีของเราไปพาเขาตกนรกโดยไม่รู้ตัว เพราะการปรามาสธรรมะและปรามาสพระอริยะเจ้านั้นเป็นกรรมหนักมาก แทนที่จะได้บุญกลับพากันตกนรกเสียเปล่าๆ บุญและบาปสร้างแทนกันไม่ได้ แต่เราแผ่เมตตาและอุทิศให้กันได้ ส่วนจะรับหรือไม่รับก็อีกเรื่องหนึ่ง หลวงปู่ดูท่านเป็นพระที่มีความละเอียดอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความระมัดระวังไม่ให้เกิดบาป อย่างเรื่องพาเด็กเล็กเข้าวัดระวังบาป เรื่องนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องที่สวนกับความรู้สึกของคนทั่วไป แต่หากพิจารณาตามความเป็นจริง ตามเหตุผลที่หลวงปู่ได้เมตตาชี้แนะ ก็จะเข้าใจได้ ท่านว่าเด็กเล็กที่พามาวัดนั้นยังควบคุมดูแลตัวเองไม่ได้ จึงมักซุกซนและคึกคะนองไปตามประสาของเด็ก แต่เนื่องจากที่วัดมักมีผู้มาฝึกหัดปฏิบัติสมาธิภาวนาอยู่เสมอๆ ดังนั้นเสียงรบกวนของเด็กจึงอาจรบกวนผู้ที่กำลังปฏิบัติภาวนาอยู่ ดังนั้นบาปจึงเกิดกับเด็กอย่างไม่รู้ตัว ทั้งนี้ก็ด้วยพ่อแม่ผู้ปกครองไม่เข้าใจและปล่อยปละละเลย ภาพแห่งความเมตตาที่ท่านเมตตาอบรมชี้แนะกับลูกศิษย์ยังคงชัดเจนอยู่ในความทรงจำ วันนั้นลูกศิษย์ได้พาลูกซึ่งยังเล็กไปวัดสแกด้วย จำได้ว่าการไปวัดวันนั้นรู้สึกว่ามีความกังวลกับลูกน้อย ที่เดี๋ยวก็ส่งเสียงร้องไห้ เดี๋ยวก็ปัสสาวะรด หลวงปู่ท่านเห็นจังหวะเหมาะ ท่านจึงบอกว่า นี่เพราะข้ารักแกหรอกนะ จึงบอกจึงรีบสอนให้รู้ คนเขาภาวนากันอยู่ แกพาเด็กๆมาวิ่งเล่นซุกซน ส่งเสียงรบกวนมันบาปนะ อันที่จริงแกเอาเด็กเล็กไว้ที่บ้านก็ได้ เวลาที่แกภาวนาก็ให้นึกถึงเขา แผ่เมตตาให้เขาก็ได้บุญเหมือนกัน อยู่ใกล้พระอรหันต์นานๆระวังบาป เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดูจะสวนทางกับความรู้สึกของคนทั่วๆไป เพราะทุกคนย่อมจะคิดว่าหากได้อยู่ใกล้ชิดกับพระอรหันต์ก็ย่อมจะมีโอกาสสั่งสมบุญกุศลได้อย่างเต็มที่ แต่หากเป็นเช่นนั้นไม่ หลวงปู่ดูท่านสอนว่า อย่าไปอยู่ใกล้พระอรหันต์นาน ประเดี๋ยวจะบาป จะบาปยังไง ก็บาปตรงที่อาศัยความคุ้นเคย เลยเอาท่านเป็นเพื่อนเล่นบ้าง ใช้ท่านบ้าง ทำนู่นทำนี่บ้าง แล้วจะไม่ให้บาปได้ยังไง ถ่ายรูปกับพระที่มีคุณธรรม ระวังบาป หลวงปู่เคยตั้งคำถามกับลูกศิษย์ว่า เวลาที่แกถ่ายรูปกับพระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับครูบาอาจารย์ ที่ท่านมีคุณธรรม แกจะเอารูปไปตั้งไว้ที่ไหน หากแกเอารูปไปไว้ในที่ที่ไม่บังควร ก็เกิดบาปขึ้นได้ ส่วนว่าจะเอารูปไปตั้งบูชาในที่สูง ใครผ่านไปผ่านมาก็ยกมือไหว้ ตรองดูสิว่าแกมีคุณธรรมเสมอกับท่านหรือ หรือแกมีคุณธรรมอะไรที่จะให้เขายกมือไหว้แก ชวนคนเข้าวัดระวังบาป บางทีคนเราก็มองอะไรไม่รอบด้าน ดังนั้นแม้จะมีความปรารถนาดี ก็ไม่ได้เป็นหลักรับประกันว่าทุกอย่างจะออกมาดี ดังเช่นเรื่องที่ลูกศิษย์ได้รับการอบรมจากหลวงปู่ว่า แกเที่ยวชวนคนเขามาวัด ระวังจะกลายเป็นต้นบาป ท่านชี้แนะเพิ่มเติมว่า แกจะไปรู้หรือว่าสิ่งที่แกเห็นว่าดี เขาจะเห็นดีตามแกไปด้วย ถ้าเขาปรามาสจนเกิดบาป แกต้องมีส่วนรับบาปนั้นไปด้วยครึ่งหนึ่ง ในฐานะที่พาเขามาให้เกิดบาป น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา เทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ